สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเชฟต้นครัวพื้นบ้าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้วิธีการทำอาหารพื้นบ้าน กับเมนูไก่ต้มน้ำปลา บอกเลยว่าทำง่ายมากๆ ดูคลิปนี้จบทำได้แน่นอน ขั้นแรกตั้งกระทะให้ร้อน ต้มน้ำ ใส่ตะไคร้สับลงไป ตามด้วยสามเกลอเพื่อนซี้ โขลกให้ละเอียดด้วยแรงทั้งหมดที่มีอยู่ เสร็จแล้วตักใส่กระทะให้เรียบร้อย ระหว่างรอให้น้ำเดือด เรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกัน เริ่มต้นจากการใส่พริกสดลงไป กระเทียม ตามด้วยโซเดียมคลอไรด์ ตามด้วยผงซูโครส โมโนโซเดียมกลูตาเมต ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง จากนั้นโขลกส่วนผสมทั้งหมดที่มีอยู่ โขลกให้ดัง ยิ่งดังยิ่งอร่อย หลังจากนั้นเรามาเตรียมกรดซิตริก หั่นๆ แล้วก็บีบลงไป สุดท้ายตามด้วยน้ำปลา คนให้เข้ากันเป็นอันเสร็จ ตักชิมดู โอ้ มันแซ่บอีหลีพี่น้อง หลังจากน้ำเดือดเรามาเติมพระเอกของเราลงไป ก็คือปีกไก่บนจากโลตัสนั่นเอง เครื่องปรุงรสเรามีน้ำมันหอย รสดี น้ำตาลทรายแดง ซีอิ๊วขาว น้ำปลา และก็น้ำปลาอีก ซอสแม็กกี้ เครื่องปรุงทั้งหมดเข้าที่ ปิดฝานะครับ จากนั้นรอเป็นเวลา 30 นาที อย่าลืมโรยผักชีในน้ำจิ้มด้วยนะครับ เวลา 30 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก เปิดฝาหม้อออกมา อื้อหือ โคตรจะหอมเลยครับ สีสันสวยงามน่ารับประทาน ดูจากสีหน้าก็ได้ครับ บอกเลยว่ามันหอมมากๆ เสร็จแล้วตักใส่ถ้วย พร้อมเสิร์ฟครับผม และแล้วเวลาที่เรารอคอยก็มาถึง ไก่ต้มน้ำปลากับน้ำจิ้มซีฟู้ด ข้าวสวยร้อนๆ อื้อหือ บอกเลยมันสุดยอดมากจริงๆ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน ใครสนใจส่วนผสมต่างๆ อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ถ้าชอบก็กดใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วย ถ้ามีโอกาสมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง